สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในช่วงเช้านี้นะคะ ใครที่เข้ามาฟังแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงพักเบรกทีมชาติอยู่นะ ข่าวภายในสโมสรก็มีอยู่ประมาณนึง แต่ก็จะพยายามหาข่าวที่ดีที่สุดมาให้ทุกคนฟังกันเหมือนเดิม เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของคอบบี้เมนูก่อนเลยค่ะ หลังจากที่เพิ่งจะถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นครั้งแรกเนี่ย มาดูซิว่าเจ้าตัวนั้นมีความรู้สึกยังไงบ้าง โดยล่าสุดค่ะคอบบี้เมนูก็ถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หลังจากที่การประกาศรอบแรกออกมาเนี่ยไม่ติดซะอย่างนั้น ซึ่งตอนแรกเนี่ยชื่อของเมนูด้านไปติดอยู่ในชุด U21 ก่อนนะคะ แล้วกลายเป็นว่าแกเร็ธ เซาธ์เกตโดนด่ายับเลยนะคะว่าโอ้โหเมนูฟอร์มเล่นดีขนาดนี้แต่ไม่ถูกเรียกตัวติดทีมได้ยังไง แต่สุดท้ายก็ติดทีมจนได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของทัพปีศาจแดงนะ เพิ่งจะอายุ 18 ปี แต่ก็ติดทีมชาติชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะเมนูเนี่ยฟอร์มดีแบบดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะคะ อ๋อลืมบอกไปการเรียกติดทีมในครั้งนี้ก็ไม่ได้ว่ามีใครบาดเจ็บแต่อย่างใดนะคะ แต่เป็นการเรียกติดทีมไปโดยคำนึงจากฟอร์มการเล่นของเขาล้วนๆนะคะ โดยทีมชาติอังกฤษจะมีโปรแกรมเจอกับทีมชาติบราซิล แล้วก็ทีมชาติเบลเยียม ทีนี้เรามาฟังบทสัมภาษณ์ของเมนูกันหน่อยดีกว่าว่า หลังจากที่เซอร์ไพรส์ถูกเรียกตัวไปติดทีมชุดใหญ่เนี่ย เขามีความรู้สึกยังไงบ้างคอบบี้เมนูเขาบอกว่าความรู้สึกของผมมันแตกต่างกันเล็กน้อยนะ ผมหมายถึงว่าการที่ผมถูกเรียกตัวไปเล่นให้กับทีมชุด U21 ก่อน และหลังจากนั้นผมก็ได้รับข้อความจากสตีฟฮอลแลนด์ ซึ่งก็เป็นผู้ช่วยของแกเร็ธ เซาธ์เกต เขาบอกว่าให้ผมเดินทางไปพบเขาที่ reception แล้วบอกว่าผมเนี่ยถูกเรียกตัวติดทีมชุดใหญ่ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆ ตอนแรกผมไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นคอบบี้เมนูก็เปิดใจเอาไว้ประมาณนี้นะคะ โดยสำหรับคอบบี้เมนูก่อนหน้านี้ก็เคยติดทีมชาติชุด U17 ปีมาแล้ว ชุด U19 ปีมาแล้ว แต่ชุด U20 กับชุด U21 ยังไม่ติดนะคะ พอติดทีก็ข้ามกระโดดไปติดทีมชุดใหญ่เลยนะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคอบบี้เมนูด้วยอีกหนึ่งคนก็แล้วกัน ทีนี้มาต่อกันที่บรูโน่ เฟร์นันเดสกันหน่อยดีกว่าพอล่าสุดบรูโน่ได้ออกมาเปิดเผยว่าในตอนที่เขาเจอกับเซอร์จิมในครั้งล่าสุดเนี่ย เขาได้เข้าไปบอกกับเซอร์จิมด้วยนะคะว่าต้องการที่จะอยู่ต่อกับปีศาจแดงแบบยาวๆ ก็สำหรับณปัจจุบันนี้เซอร์จิมก็เข้ามาเป็นผู้บริหารคนใหม่ของทัพปีศาจแดงอย่างเต็มตัว 100% อันนี้เฉพาะกิจการเกี่ยวกับฟุตบอลนะ แต่กิจการเกี่ยวกับธุรกิจอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้เป็นเจ้าของนะคะ ยังคงเป็นตระกูลเกเซอร์อยู่เหมือนเดิม เพียงแต่เซอร์จิมก็ถือว่ามีสถานะมากเพียงพอที่จะตัดสินชี้ขาดว่าใครจะได้อยู่ต่อกับทีม หรือใครจะได้โดนอัปหิออกไป เนื่องจากในตลาดครั้งหน้าอย่างที่รู้กันตามข่าวเนี่ยเห็นบอกว่าปีศาจแดงจะมีการโละนักเตะหลายต่อหลายคนออกไปใครที่ผลงานไม่ดีแล้วค่าเหนื่อยแพงก็จะโดนปล่อยออกไปตามระเบียบนะคะรวมถึงมีหลายๆคนที่กำลังจะหมดสัญญาแล้วด้วยโดยสำหรับประเด็นนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาทางบรูโน่ เฟร์นันเดสได้ออกมาเปิดเผยกับเว็บไซต์สโมสรว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่ไม่ต้องการถูกพิจารณาให้ปล่อยออกไปจริงๆก็ไม่น่าจะอยู่ในกลุ่มนั้นอยู่แล้วนะคะเพราะบรูโน่ก็ถือเป็นนักเตะที่ค่อนข้างจะทุ่มเทให้กับทีมนะซึ่งบรูโน่เขาได้ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์สโมสรว่าการที่ได้เจอกับเซอร์จิมในครั้งล่าสุดเนี่ยเขาได้เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของเขาให้เซอร์จิมฟังด้วยบรูโน่บอกว่าผมได้พบกับเจ้าของใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกเขาต้องการพบกับผู้เล่นทุกๆคนแล้วแต่ละคนก็ได้เข้าไปพูดคุยกับเจ้าของใหม่กันครบแต่ผมจะพูดเฉพาะในมุมของผมก็แล้วกันผมเจอเขาแล้วแล้วผมก็บอกกับเขาว่าผมต้องการอยู่ที่นี่ต่อไปผมต้องการเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ในแบบระยะยาวผมไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่าพวกเขาจะทำตามที่ผมขอหรือเปล่าสิ่งที่ผมคาดหวังก็คือผมต้องการให้ทีมเนี่ยอยู่ในสถานะเป็นทีมที่มีการลุ้นแชมป์ในทุกๆฤดูกาลบรูโน่ก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้ก็อย่างที่บอกไปนะคะสำหรับบรูโน่ก็น่าจะได้อยู่ต่อกับปีศาจแดงอีกสักระยะใหญ่ๆเลยนะคะเพราะว่าไม่มีข่าวว่าสโมสรเนี่ยจะปล่อยแกออกไปแต่อย่างใดนะคะโดยปัจจุบันนี้ปีศาจแดงยังคงถือว่าอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์อยู่นะอันนี้พูดแบบเขินๆเลยนะคะเพราะว่าเพิ่งจะเอาชนะลิเวอร์พูลผ่านเข้ารอบต่อไปของศึก FA คัพด้วยการไปเจอกับโคเวนทรีและโอกาสผ่านเข้ารอบเนี่ยสูงมากๆถ้าหากไม่มีอุบัติเหตุทางฟุตบอลเกิดขึ้นนะแล้วก็จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะคะไปเจอกับผู้ชนะระหว่างแมนซิตี้กับเชลซีซึ่งนัดนั้นนั่นแหละถือว่าเป็นนัดชี้ชะตาการทำงานของเอริก เทนฮากเลยก็ว่าได้นะคะว่าในซีซั่นนี้เนี่ยจะได้แชมป์ติดไม้ติดมือกับเขาบ้างหรือเปล่า ทีนี้เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเลฮันโด กานาโชกันหน่อยดีกว่าเพราะล่าสุดไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมสื่อจากอาร์เจนตินาได้ประโคมข่าวเหมือนกันเลยนะคะว่ายังไงท้ายที่สุดแล้วอนาคตของกานาโชก็จะต้องมาจบกับเรอัลมาดริดนะคะก็สำหรับอเลฮันโด กานาโชในซีซั่นนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีแววความเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยจับมากๆเลยนะคะแต่ก็ต้องลุ้นกันแบบยาวๆก่อนนะเพราะในตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นแค่อะคาเดมี่อยู่นะคะแต่ดูจากความมั่นใจและฝีเท้าแล้วเนี่ยสามารถทดแทนแข้งชุดใหญ่ได้แบบสบายๆเพียงแต่ล่าสุดค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีนักข่าวคนดังคนหนึ่งของอาร์เจนตินาที่ชื่อว่ากาตอนเอดูคือเห็นทางสื่ออังกฤษเขาบอกว่านักข่าวคนนี้เนี่ยมีความน่าเชื่อถือเกี่ยวกับนักเตะอาร์เจนตินาค่อนข้างมากนะคะ กัสตอนเอดูเขาเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่ออาเจนเมื่อคืนว่าความฝันในการเป็นนักเตะของอาเลฮันโด กานาโชเนี่ยยังไงเรอัลมาดริดก็คือความฝันสูงสุดของเขาแต่ในตอนนี้มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาแต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่านี่คือความคิดและความมุ่งมั่นที่ชัดเจนของเขาสักวันหนึ่งเขาอยากจะลงเล่นฟุตบอลให้กับสโมสรเรอัลมาดริดนักข่าวคนนี้เขาก็บอกเอาไว้แบบนี้นะคะซึ่งถ้าถามว่าแล้วเรอัลมาดริดเนี่ยสนใจกานาโชหรือเปล่าก็ต้องบอกเลยว่าก็สนใจอยู่นะคะแต่อาจจะไม่ได้จริงจังอะไรมากมายสักเท่าไหร่เพราะก็อย่างที่บอกอายุยังไม่ค่อยเยอะ ส่วนในตอนนี้เนี่ยก็มีสัญญายาวไปจนถึงปี 2028 นู่นเลยนะคะและปีศาจแดงในตอนนี้ก็ยังไม่มีความต้องการที่จะปล่อยกานาโชแต่อย่างใดนะเรียกได้ว่าถ้าหากมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาก็น่าจะถูกปัดตกไปก่อนนะคะหรือถ้าหากอยากจะได้จริงๆก็เอาเงินมาสัก300ล้านปอนด์ก็แล้วกันเดี๋ยวขายให้ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวที่ทำให้สื่ออังกฤษเนี่ยสะเทือนไปแทบทุกสื่อเลยนะคะพอล่าสุดแกเร็ธ เซาธ์เกตหลายๆสื่อได้รายงานออกมาตรงกันว่าเซาธ์เกตขึ้นเป็นเต็งหนึ่งที่จะเข้ามาคุมทีมปีศาจแดงในซีซั่นหน้าซะอย่างนั้นแถมแค่นั้นไม่พอนะคะนักเตะปีศาจแดงทุกๆคนเนี่ยยินดีที่จะให้เซาธ์เกตเข้ามาคุมทีมอีกต่างหากโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นก็สำหรับข่าวนี้มัดรวมกันไป2ข่าวเลยนะเพราะเป็นข่าวที่เกี่ยวกับแกเร็ธ เซาธ์เกตทั้ง2ข่าวนะคะโดยเมื่อคืนในช่วงประมาณสักตีหนึ่งกว่าๆอยู่ดีๆก็มีกระแสจากสื่ออังกฤษหลายๆสื่อรายงานข่าวตรงกันเลยนะคะว่าในตอนนี้เต็งหนึ่งที่จะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทัพปีศาจแดงเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งร่วมนะคะจากตอนแรกเต็งหนึ่งจะมีเพียงแค่แกรมพอตเตอร์คนเดียวนะคะตอนนี้แกเร็ธ เซาธ์เกตกลายเป็นเต็งหนึ่งร่วมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนถ้าหากจะถามว่าอ้าวแล้วเหตุผลไหนล่ะที่ทำไมสื่ออังกฤษถึงได้ยกเซาธ์เกตขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งตรงนี้แอดก็พยายามหาข้อมูลจากหลายๆที่นะคะ ก็ไม่ได้มีบอกเหตุผลเอาไว้นะว่าเพราะอะไรแต่ถ้าคิดเอาเองก็น่าจะเป็นเพราะมีนักเตะแบบลูกรักเนี่ยน่าจะเยอะนะคะอย่างเช่นแฮร์รี่แม็กไกวร์หรือว่ามาคัสแรชฟอร์ดอะไรพวกนี้เนี่ยเล่นอยู่ที่ทัพปีศาจแดงนะคะรวมถึงนักเตะอย่างคอบบี้เมนูด้วยนะอันนี้ก็เป็นส่วนในข่าวแรกนะคะส่วนอีกหนึ่งข่าวเนี่ยก็คือมีรายงานจากสื่อ ESPN นะคะว่าหลังจากที่มีข่าวว่าแกเร็ธ เซาธ์เกตกระโดดขึ้นไปเป็นเต็งหนึ่งในการเข้ามาคุมปีศาจแดงนักเตะทุกๆคนของทัพปีศาจแดงเนี่ยก็โอเคนะคะสำหรับแกเร็ธ เซาธ์เกตโดยเฉพาะบรรดานักเตะอังกฤษนะเพราะว่ารู้ถึงฝีไม้ลายมือกันอยู่แล้วนะคะแต่ในข่าวนี้เนี่ยแอดก็สงสัยอยู่นิดนึงนะว่าแล้วสื่อ ESPN เนี่ยไปรู้เรื่องราวในห้องแต่งตัวของทัพปีศาจแดงมาได้ยังไงว่านักเตะทุกคนของปีศาจแดงเนี่ยเลือกแกเร็ธ เซาธ์เกตอันนี้ก็ยังสงสัยอยู่นะคะก็ยังไงในช่วงนี้มันเป็นช่วงของการพักเบรกทีมชาติอยู่นะมันก็จะมีข่าวอะไรแบบนี้ออกมาค่อนข้างจะเยอะยังไงก็รบกวนฟังข่าวกันแบบมีสติกันนิดนึงนะคะ แต่ถ้าจะถามว่าอ้าวแล้วแอดเนี่ยทำไมจะต้องเอาข่าวนี้มาเล่าให้กับทุกคนฟังกันล่ะ ก็ข่าวนี้มันเป็นข่าวที่กำลังดังมากๆเลยนะคะที่อังกฤษ ถ้าไม่เล่าให้ฟังเนี่ยเดี๋ยวจะตกข่าวแล้วจะมาโทษแอดมินทีหลังไม่ได้นะคะ ก็ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ รบกวนกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ